86 86นี่ดูแลสุขภาพยังไงครับ
ก็ทานยาทำออกกำลังกายอะไรไปเรื่อยๆ แล้วก็มานี่น้องสาวให้ทานไอ้เนี่ยไอ้โม่เนี่ย
ไอ้นี่ไอ้โม่ อ๋อมีชื่อไอ้โม่นะฮะไอ้โม่นี่มันทำอะไรได้ทานไปนานแค่ไหนฮะ
ทานไปครึ่งหนึ่งครึ่งขวด
ครึ่งขวดครับ
แล้วเคยถือไม้เท้า อยู่ฮ่องกงถือไม้เท้า ตอนนี้ไม่ต้องถือ
โอ้โห ถือไม้เท้าตลอดเลยใช่ไหมถือไม้เท้าตลอดเลยใช่ไหมแล้วนานแค่ไหนที่ถือไม้เท้าอยู่
30 กว่าปี
โอ้30 กว่าปีแต่ทานไอ้โม่ไปครึ่งขวด ทานบ่อยแค่ไหนครับไอ้โม่เนี่ยฮะ
ทานก่อนนอนอย่างเดียวอะค่ะ
ก่อนนอนอย่างเดียวแค่ไหนมากแค่น้อยแค่ไหนครับ
เอาถ้วยใหญ่ๆเลย
เฮ้ยใหญ่เลยไอ้เล็บน้องสาวพี่ยุพาไม่ได้บอกเหรอว่าให้ทานนิดๆทีละนิด
บอกแล้วมันช้าเกินไป
ช้าเกินไปโอ้นี่แสดงว่าใจร้อนนะเนี่ยนะครับ นี่สาวๆต้องทางจะเปรี้ยวน่าดูเลยเนี่ยครับ
ร้องเพลงถ่ายหนังถ่ายหนัง
ร้องเพลง อัดหนังขายหนังโอ้ยดีดาราเก่าเนี่ย
ดาราเก่า
ดาราเก่าเลย
ดาราบางขุนพรหม
โอ้ช่อง 4บางขุนพรหมเลย
ออกช่อง 4ช่อง 7ก็ออก
อ๋อเหรอเดี๋ยวมาเลยเคยทันดูนะเนี่ย ช่อง 4บางขุนพรหมขาวดำ ใช่แล้วสินะครับสมัยตั้งละครต้องบอกบทได้ยิน มาโผล่มาในจอเลยใช่ไหมครับท่าน <laughs> แล้ว นี่เห็นไหมดาราเราวันนี้เรามีดารามาด้วยเราไม่รู้นะเนี่ยโอ้โห
แต่ตอนนี้เป็นนางงอมแล้วค่ะ
นางงอมนะครับ แต่ขอโทษครับผมถามท่านจริงๆ86แล้วท่านยังสดใสอย่างนี้ดีไหมครับ แล้วไม้เท้า30 ปีหมายความว่าถือตั้งแต่อายุ50กว่าเหรอครับ
ที่ ถือตั้งแต่อายุ68นะคะ
68นะครับ68ตอนนี้86
ก็คิดว่า68ก็แล้วกัน
โอเคดีเวลามีอะไรมันต้องกลับได้บนล่างไงฮะ อ๋อไม่ได้ ไม่ได้นะ
สมัยก่อนเล่นบ้านหมดเงินหมด
บ้านหมดเลย ครับ
คุณแม่สิ้นแล้วเงินบ้าน4หลัง5หลังหมด
โอ้โหเล่นเก่งจริงๆนะฮะเนี่ย
แล้วตอนนี้จบแล้ว
จบแล้ว
ไม่มีจะเล่นแล้ว
ไม่เป็นไรครับ86ยังไงผมจดไว้น้องไม่ได้จดไว้นิดหนึ่ง8668นะครับ ครับก็
ถือไม้เท้าตอนอายุเท่าไหร่นะคะ
ถือไม้เท้าตอนอายุ
ตอนอายุ 68
68
68ตอนนี้86ครับ
86หลังจากที่ทานตอนนี้ประมาณครึ่งขวบไม่ถือไม้เท้าเลย
นี่เพิ่งทานเนี่ย
เพิ่งทานไปครึ่งขวด
เพิ่งมาจากฮ่องกงอ่ะ
ได้ทานกี่วันคะคุณป้า
ไปเที่ยวกันมา
ไม่ฮะ
3-4 วันก็ไม่ได้ถือไม้เท้าแล้ว
ป้าไปทำงานที่นั่นเมื่ออายุ48
โอ้ครับ48
ไปทำงาน แล้วก็ พอ65แล้วเขาไม่ให้ทำแล้ว
อ๋อเกษียณ
เกษียณแล้วก็
อันนี้พูดกวางตุ้งสบาย
พอพูดได้นิดหน่อยค่ะ
ครับ แล้วทานไปมีอาการอะไรไหมหลายคนบอกโอ้ยทานแม็กซิมอลไอโมเนี่ยทานแล้วแบบ
แต่ที่ป้ารู้สึกนะ
อาเจียนอะไร
พอทานไปแล้วป้านอนหลับสบายอ่ะ
อืม
ทุกทีมันหลับพลิกไปพลิกมาไม่หลับสักที
ครับ
ไม่หลับ
แล้วได้หลับนานไหมครับลึกหลับ
ก็หลับถึงตีหนึ่งหลับตั้ง9
ตีหนึ่ง
โมงถึงตีหนึ่งก็ตื่น
โอ้โห โอ้โห
ตื่น
อ๋อใช่ผู้ใหญ่ก็ต้องเข้าห้องน้ำนะครับ3 ทุ่มถึงตีหนึ่งแล้วก็
แล้วก็ตี 5ตื่น
ตีห้าตื่นครับ
ค่ะ แล้วก็นั่งจ้องนะเขาไม่ตื่นลงมา
อ๋อ
อารมณ์ดีอารมณ์ดี
โอเคแล้วอย่างนี้ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่เงี้ยอยากจะอายุประมาณนี้เรื่องสุขภาพเนี่ยคุณป้าอยากจะบอกพวกที่ลูกๆหลานๆนะครับน้องๆอะไรต่างๆเนี่ยว่ายังไงบ้างครับว่าการได้เจอกับตัวไอโมของเราเนี่ยฮะ
เอโม
แม็กซิโม
แม็กซิโม
นี่ อยากจะให้บอกพวกเราว่าสุขภาพเป็นยังไงครับ
บอกให้ ลูกๆหลานๆทั้งหลายนะคะ ป้าเนี่ยพอทานไปได้ วันแรกก็รู้สึกแหมมันนอนหลับสบายเลยค่ะ แล้วคนนี้พอทาน อีกลืมคนนี้เขาเตือนน้องสาวเขาเตือนก็ทานต่อ ทานต่อก็เลยดีค่ะ แล้วก็สบายดี นอนหลับอุ้ย
ครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณป้าด้วย
หัวเราะลูกเดียว
แล้วคุณป้าไปเที่ยวญี่ปุ่นกันฟรีไหมเอาไปไหม
ป้าไปไม่ได้ป้ากลับฮ่องกงเดือนหน้าแล้ว
อ๋องั้นคุณป้าไปแนะนำธุรกิจในฮ่องกงก็ได้นะครับ
จบไปแล้ว
จดไปแล้ว